ดีครับ
สวัสดีครับผม
ทีมงานบ้านสวนครับ
สวัสดีครับ
พร้อมครับอาจารย์เขียว
ครับ
บากบั่นครับ เสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดครับมาแล้ว
ครับ
มาแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวมื้อนี้มาห่อกระท้อนครับ
เข้าสวน
มื้อนี้หั่นวิธีห่อกระท้อนครับเนี่ย ประดิษฐ์เองครับนี่ ประดิษฐ์เอง บ่คิด ประดิษฐ์เอง มันอยู่สูง เขาก็ต้องใส่แบบนี้ครับ แบบเนี้ยครับ หนังยางใส่จังซี่ เอานี่ใส่จังซี่
เอาขึ้น เอาสาธิตให้พี่น้อง FC เฮาเบิ่ง
ขึ้นไปปั๊บ นี่ลูก
เอาครับ เอาสาธิต
เห็นลูกอยู่เสียกัน แหย่เลยครับ นี่แหย่เลยครับ คือแหย่ไข่มดแดงนี่ครับ แหย่เข้าไปจังซี่ปั๊บ ได้ที่อะ ดึงครับ ปั๊บ นั่น
ใส่
นั่นดี
เรียบร้อย
นั่น เห็นบ่ครับ
สวยงาม สวยงาม พุ้นนะครับ อ้นต้นอยู่นั่น
จังซี่ครับ
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
จังซี่ครับ
ต้องบ่ได้เอาขากล้องมาตั้งนะครับ ห่อกระท้อนครับ
ใส่หนังยางเฮานี่แหละครับ ประดิษฐ์เองนี่แหละครับ
ฝีมือล้วนๆ ได้จักหน่วยแล้วลูกพี่ <laughs> เพิ่มพลังบ่ กาแฟเสด็จบ่
กาแฟเสด็จแล้ว
กาแฟเสด็จ ฝากกาแฟเสด็จเด้อครับ พี่น้อง FC ทางชลบุรี
โอ้ย คันบ่ได้กาแฟเสด็จนี่ก็แย่อยู่เด้
ตัวแทนจำหน่ายกาแฟเสด็จภาคตะวันออกนะครับ โทรเลยครับ 095 771 3518
ครับ
ครับ กาแฟเสด็จ สมุนไพร 29 ชนิด บ่มีน้ำตาล บ่มีคอเลสเตอรอล
อยู่ได้เบิดมื้อครับ กาแฟตัวนี้หั่น นี่จังซี่ครับ วิธีนี่ ปั๊บ นี่เนาะ มันเป็นซีนบ่ครับ นี่มีเชือกนี่ เป็นห่วงซี่ครับนี่ อันนี้ก็ดึงลงไปจังซี่ครับ ปั๊บ ดึงลงไปครับ หนังยางใส่
โอ้ ตัวจะได้แต่ละอัน
ครับ โอ้ย บ่แม่นง่ายตัวครับนี่
คือบ่ขึ้นไปห่อรถ
หนังยางใส่ โอ้ มดแดง มดแดง มดแดง
มดแดง
บ่ไหว บ่ไหว สู้บ่ไหว
นี่เป็นโบกนี่ครับ นี่เป็นโบก เป็นโบกนี่
อันนี้ก็เอา
คือโบกบั้งไฟนี่แหละ เอาถุงใส่มัน
นี่ครับ มีถุง
ใส่แว่นตานั่นไง โอ้ มีหอดมะยงชิดว่ะ ใส่
ของกิน ของกิน
ของกินครับ
ของกิน
ของกินหวาน
นี่ครับ เพราะมันโบกเขาก็ยัดเข้าไปนี่ เพราะอะไรที่เขาก็มายัด
หวานหวาน
ยัดถุงเข้าไปครับ ยัดถุงเข้าไป ยัดถุงเข้าไปให้มันได้พอดีปาก พอดี นี่ นี่ครับ นี่ ดึงหนัง ดึงหนัง
ตี ตี ตี
ตี ตีออก ตีออก
ตีออก ตีออก
ดึงหนังยางขึ้นหน่อยให้มันใกล้ๆ จะได้ดีดปั๊บ
รู้สึกว่าจะมีคนมาอวนอัวนะครับ
นี่ คนอวนอัว
ผ่านกล้องนะครับ
อวนอัวหน้ากล้องนะครับ
มาหน้ากล้องนะครับ
หมดกัด หมดกัด
ทั้งหมดทั้งยุงเลยพี่น้อง โอ้ กาดครึ้มหน้าครึ้มฝน
อ่ะ บาดนี้
เอาไป มันน้อยๆ อยู่เนาะ
เอ้ย
มันน้อยใหญ่กว่านี้ มันนี่เห็ดปั๊บปั๊บเลยเด้
ปั๊บเลย มันลูกไง มันอยู่สูง ลูกนะ มันอยู่สูง เขาบ่ถึง
อ๋อ น้อยๆ โพด
บ่ถึง บ่ถึง
ที่ถามมาห่อไม้ได้ลูกพี่
ผุน ผุน ลูกมันใหญ่เลย อยู่ผุนลูกนี่ ลูกนี่
นี่สนับสนุน
เออ
เครื่องดื่ม
นี่บ่ นี่บ่ เอานี่บ่
เอานี่นะ เอาใกล้ๆ นี่นะ
เอานี่
เอาไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว เบิ่ง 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 เดี๋ยว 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 โอ้ บ่เห็นว่ะ บ่เห็น
เห็นไหน
ซูมก่อน ซูมก่อน
ซูมก่อน ซูมก่อน ซูมก่อน
โอ้ ซูมได้แค่นี้ เอา เอา พี่น้องเบิ่ง โอ้ย หลายตาเลย พี่น้องเพิ่นหลายตาแล้ว
เนี่ย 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 เห็นบ่ เอียงขึ้นไป เอียงขึ้นไป
ดึงตับ
เดี๋ยวเขาว่วง เขาหุ้ม
ดึงตับ
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
เอา ดึง ดึงไปนี่ หนึ่ง สอง สาม
ปั๊บ นั่น
ดึงเลย นั่น
อยู่แล้ว
เรียบร้อยครับ อยู่แล้วครับ อยู่ ครับผม ครับ
อยู่ดึงได้บัดนี้ โอ้ย อิหยังบ่
ตาย โอ้ มันติดนี่
ฮะ
มันติดตัวนี้มัน
โอ้ย
เอาไหม เอาไหม โอ้
เก่ง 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 ขาดทุน ขาดทุนจังซี่
ขาดทุนเลย ขาดทุนเลย เอามาพี่น้อง
จังไดวะ ตาย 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 อุตส่าห์บิด อุตส่าห์ปรับ ปรับใส่แล้ว โอ้
เขียวบากบั่นครับ สูงมันได้ก็เอาขึ้นได้แล้ว
เออ
ปิวแวะแวะแล้วพวกนี้หน่อย ตีลังกาปัดตะกร้อยังเก่งคักเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> เก่งทุกอย่าง
เก่งทุกอย่าง
เอาทุกอย่าง เก่งทุกอย่างนี่แม่นบ่
เออ
นี่นอนได้ปะ
ไปจังได๋ ไปจังได๋ จะมาหาที่พี่วะ
นี่ครับวิธี โอ้ย เร็วๆ นี่ฮะ มดแดงกัด
ใจเย็นแม่น้อง
ฝากติดตามให้เด้อครับ
ง่ายๆ เด้นี่
ขอบคุณคลิปหลายๆ คลิปครับ
ครับ
แต่ละคลิปก็ 3,000 กว่าคลิป โอ้ 3,000 กว่าผู้ชมครับ 2,000 ผู้ชมอยู่ครับ ขอบคุณสำหรับติดตาม สำหรับรับชมนะครับ
ครับ ใครอยากไปเฮ็ดแบบเฮ็ดแนวก็ได้เด้อครับเด้อ วิธีห่อกระท้อนนี่ เออเนี่ย ผู้ใดสิไปเฮ็ดประดิษฐ์ไทยก็ได้ครับ นี่ครับ
ขอบคุณ ขอบคุณผู้ลุงแม่ป้าอาอาน้องอีแม่
เออเนี่ย ทุกคน ใครจะไปประดิษฐ์ใส่ก็ได้นะครับนะ
เอา ตับ ไหนวะ
เนี่ย
ตับ
นั่น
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 สวยงามครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย นั่นแหละครับ
โอเคแล้วครับ
10 นาทีครับ <laughs> แต่ละหน่วย ต้นนี้ประมาณ 3 อาทิตย์
เอ้ย เออ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ต้องรีบ ต้องรีบ
ครับ คลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อาจารย์เขียว
ครับ
เอา เดวิด สวัสดีครับ สวัสดีครับ